สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ เมื่อวานนี้ผู้ใดมาเรียกแน่นอนครับเมื่อวานนี้ครับ โอ้มาเนาะ ในการใช้ถือเลขหลายครับเมื่อวานครับเลขอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้บรรยากาศเช้าอยู่ครับบ่ทันได้น้องหาหาเครื่องทันได้มาซ่อมครับ อาจจะเป็นพุ่นละครับสิบโมงเก้าโมงสิบโมงครับ อ่ะสวัสดีครับโอ้ ดูหุ่นดีๆนะ เหมือนผอมลงอ่ะ เอาอาหารว่างครับ นี่มีเศษอาหารอยู่หม้อหนึ่งพี่น้อง ไอ้ยิ้มตื่นไปเนาะ อ้าวสวัสดีครับไปเยี่ยม โอ้ ดารา หมอมาแหมน้ำก็คือว่าเปลี่ยนเสียนะเหม็นเจ้
ท่านเปลี่ยนเลย
ฮะ
ไปคนจะเปลี่ยน
สามมือนี่
หมอไปหาหมอคนจะเปลี่ยน
<laughs> ว่า ไปหาหมอไปล้างแผลไปมือเนี่ย ไปไป
นั่ง
เห็นใส่เสียพวกนี้สามมือสี่มือเลยไหม ลูกก็บอกว่าเบซี่เลยเนี่ย
โอ้โห
มันจะเป็นไงดินอนไรอ่ะ เออ
มันไม่ยอม มันแสบอยู่นี่
ฮะ
ราคาอยู่ห้อง
แสบบางไหนเอามันก็แห้งแล้วทั้งนี้ตรงนี้อีก
วันรู้ดูอยู่
เอ้ามันเลิกบ่
มันแผลมันมัน
ฮะ
มันบางมันก็เลยห้อน มันหนังมันเบิดเลยเนาะ
อ๋อเอามันเจ็ดหลอกตอนนั้นไต่เข้าเห็นปะ
อืม
มันคนละอันคนละแผลดิมันแผลเดียวกัน
นั่นแหละ
มันมึงงุ่มยุ่นไหม
อืมอ๋อ
คนละอันบ่คืออันเดียวกัน
เราล่มตะก้อน
ฮะ อันหล่อนก้อน
เราล่ม
อันก้อนสองคน
หลายเธอได้
ฮะ
ตามเธอแล้วเราล่ม
ว่ารถว่าเป็นยังไงเฮีย
มันรอดมาแล้วเป็น รถครอบเบี้ยวเนี่ย
สามเทียแล้วรถล่มมี ปีนี้บ่
ปีนี้ก็ปีก้อนแล้วเนาะ
เออ ไอ้เตรียมเราก็บ่ล่มจักเทียแล้วบ่
เปลี่ยนรอบรอบเราจะเล่า
กินข้าวกินน้ำแม่มเนี่ย
ยัง
อืม
มาจังสิกิน
ฮะ
มาจังสิกิน
บาย นี่ก็
มามาจะหาหมอแล้วจะกิน
เพื่อสิพาไปบ่เนี่ย เฮลินบ่
อ่า
ไปอนามัยนี่บ่
ทำไม
อืม เอ๊ะ ยามเช้าบ่แดดร้อนนี่นี่มันบ่แดดส่อง
เดี๋ยวซอง
ฝนตกหัวบ่เนี่ย
มา
บ่หัวติฝนตกอ่ะ ให้โยฝนตกบ่หัว
บัวแต่ทำมันสะอาดมากเปียกเลย
ฮะ
ทำมันสะอาดมากเปียก
เอาขันสาวกับเปียงเนาะ ต้องหาผ้ามันแล้วเอ๊ะเอา ไปหาหมอ กินข้าวกินยาไปหาหมอซะมันล้างแผลแล้วก็เศร้าแล้ว โอ้ บรรยากาศ โอ้หลังโดม นี่ครับเสาไฟฟ้าแรงสูงพี่น้อง นำเสาไฟฟ้ายางไปต้นที่สามครับ สามต้น ต้นที่สามถึงต้นที่สี่หอหน้าเลยครับ ที่ไทยเห็นพี่น้องเมืองหันหันมาทางโดมก็ ยางน้ำเสาไฟฟ้ากับต้นที่ หันร่วมต้นนี้ก็ต้นที่สี่ครับต้นหลังโดมครับ นับแต่ต้นทั้งหน้าโดมกับต้นที่สามครับ สามต้นหอดครับ หอดหน้าเลยพี่น้อง เอาเศษอาหารไปให้ใกล้เพราะมื้อนี้ มื้อนี้มีทีมงาน มากู้มันอยู่หน้าครับกู้มัน เพราะว่าบริจาคครับ เฮ็ดบุญครับ ปลูกมันไว้บัดนี้ ให้เพิ่นมากู้ไหมครับกู้แล้วเอาไปขายเอาเงินเฮ็ดบุญสมทบทุนครับ เพิ่นสิสร้างอิหยังบ่ครับอยู่วัดป่าครับ เฮ็ดบุญ เศษอาหารครับ พี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า